จากเราใส่น้ำหมักหอยเชอรี่นะครับ หลังจากเราเราใส่น้ำหมักหอยเชอรี่ได้หนึ่งเดือนนะครับมะม่วงเขียวใหญ่ก็จะดก ดกประมาณนี้นะครับได้ผลดีนะครับน้ำหมักหอยเชอรี่เนี่ย ทำง่ายลองทำดูได้เลยนะครับทำให้มะม่วง ผลใหญ่ผลโตผลดกนะครับ ต้นนี้ใกล้ๆบ้านสวนเนี่ย ปีนี้ดก หลังจาก ใส่น้ำหมักละปรากฏว่าได้ผลดีนะครับ ติดลูกเยอะเลยประมาณห้าหกสิบลูกเนี่ย ต้นไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ติดดก ดกดีมาก ได้ผลดี ปีหน้าจะทำอีกสักสองสามถังเลย เพื่อมาใส่ต้นไม้ หลายๆต้นนะครับเพื่อนๆพี่น้องลองทำดูได้เลยนะครับน้ำหมักหอยเชอรี่หอยที่อยู่ในนาเรานะครับ เอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับ เราไม่ต้องไปใช้ สารเคมีอื่นก็ได้นะครับใช้น้ำหมัก หอยหอยเชอรี่อย่างนี้นะครับ ดกดีติดดีนะครับ ผลดกดี ต้นนี้ก็ประมาณห้าหกสิบลูก พอได้กินนะครับประหยัดค่าใช้จ่าย ในครัวเรือนในเรื่อง ผลไม้พวกมะม่วงนะครับก็ไม่ได้ซื้อนะครับ มีพอกินพอได้อยู่ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ